วิธีการซีลตู้ทึบข้างกระบะหลังติดตั้งเสร็จ มีอุปกรณ์ดังนี้ครับ กระดาษกาวและก็ซิลิโคน สวัสดีครับผม ผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งครับ จากร้านสิริรุ่งเจริญการช่าง วันนี้จะมาสอนการซีลซิลิโคนข้างตู้ทึบนะครับผม นี่ครับ อันดับแรกนำกระดาษกาวมาแปะครับผม ความห่างสองด้านนะครับ อ่า ด้านละครึ่งเซนนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณหนึ่งเซนพอดีนะครับผม นี่ครับ แปะรอบครับผม กระดกท้ายนิดนึง เพื่อเวลาซีลซิลิโคนจะได้ซีลเต็มๆนะครับ แปะสองข้างครับผมดูความตรงครับ แปะให้ตรงครับ แปะยังไงเวลาซีลออกมาจะแบบนั้นเลยครับผม แปะเบี้ยวก็เบี้ยวตามครับ แปะตรงก็ตรงครับผม กระดกข้าง กระดกหน้ากระดกท้ายครับใบนี้เป็นตู้ทึบมือสองนะครับผม ตู้ทึบรุ่น รีโวนะครับ ตอนเดี่ยวครับผม นี่ครับ หัวมุมนะครับ ซีลเต็มๆครับผม หัวมุมหน้าหัวมุมท้ายครับ ซีลให้เต็มครับอัดให้เต็มครับผมเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานจริงนะครับ ตู้จะได้ไม่รั่วครับ กระดาษกาวที่มีอยู่นะครับ เด็ดออกมาแล้วก็ทำการรูดครับผม วิธีง่ายๆเลยครับ แล้วเนื้อซิลิโคนจะเนียนเลยครับผมรูดให้ตรงนะครับ รูดให้เป็นแนวเดียวกันครับ ให้เนื้อซิลิโคนสม่ำเสมอครับ เก็บมุม ครับผม ช่วงมุมต้องซีลให้เต็มครับ เก็บมุม เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วทำการแกะกระดาษออกครับ ค่อยๆลอกออกครับผม อย่าทิ้งไว้นานครับผม ถ้าซีนเสร็จแล้วรีบแกะเลย ชมผลงานครับ ชมผลงานดิบครับ ยังไม่ได้เก็บงาน สองข้างเหมือนกันครับผม เช่นเดียวกัน ทำแบบเดียวกันครับ ลูดไปทิศทางเดียวกันครับ เก็บมุมครับ เมื่อมั่นใจแล้วว่าทั่วก็แกะกระดาษกาวออกครับ เก็บงานครับ ดูผลงานครับผม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอครับผม ร้านสิริรุ่งเจริญการช่าง สนใจตู้ทึบมือหนึ่งมือสอง สอบถามได้ครับ